สวัสดีค่ะทุกคนดานะคะ ดานะคะเป็น ไทย Thai therapy massage. Hello everybody, I am a Thai therapy massage work in England. The area I cover is Doncaster, uh, Scunthorpe, Selby, Throne, Moorends, His Hatfield. If you live around here, you can click on the link below and then you can contact me directly. Thank you very much. เอ่อสำหรับพอดีดาพยายามจะโปรโมทที่ร้านนะคะ ถ้าใครอยู่แถว ถ้าใครอยู่แถวดองคัสดองดองคัสเตอร์สกอมโทบ แล้วก็เซลบี้ นะคะเซลบี้เฮดฟิลด์ โทนโมเรนนะคะ สามารถติดต่อดาได้นะคะ แต่ร้านส่วนใหญ่ร้านร้านไทยก็มีหลายร้านนะคะ ร้านไทยก็มีหลายร้านนะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็มาได้นะคะ มามาเยี่ยมเยือนกันได้นะคะ คนไทยด้วยกัน ดาทำงานคนเดียวนะคะ In here is available booking only, booking only, okay? You need to book in first. Go check on the link how you can book. สามารถเอ่อเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ ดาจะเข้าร้านเร็วนะคะ หลังจากไปส่งน้องเอวาปุ๊บดาก็จะเข้าร้านเปิดร้านแล้วก็จะอยู่ที่ร้านนะคะ ดาจะ พยายาม ให้ดูนะคะ วิธีการทำ แปะลิงก์ที่ อย่างเข้าไปใน Google Map นะคะทำยังไง แล้วก็ ให้ดูถึง ระบบนะคะ เว็บไซต์ของดาเป็นยังไงนะคะ ต้องขออภัยที่ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย เพราะว่าดาอยู่อังกฤษนะคะ ดาต้องใช้ภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ดามีก็จะเป็นคนอังกฤษชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็น ยุโรป อินเดีย หรือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนอังกฤษเองนะ คนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ที่มาอยู่ในเมืองไทย มาจากสกอตแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเดินทางมาเขาก็จะแวะมาที่นี่นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ต้องขออภัยแต่งหน้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ดาจะพยายามเข้าร้านเลย แล้วก็จะทำเกม นะคะทำเกม น้องเอวาก็ขอเบรกนะคะ ขอพัก น้องไม่ค่อยสบายนะคะ ตาบวมเป็นเขาเรียกว่าแพ้นะคะ ภูมิแพ้ ช่วงภูมิแพ้เอ่อเกสรดอกไม้นะคะกำลังระบาดเลยตอนนี้ ตัวดาเองก็แพ้นะคะ แต่รู้สึกแสบนะคะ ของดาเองแสบ แล้วของเขาก็แสบ ของเขาก็แสบ แสบตาแสบ ส่วนใหญ่เขาจะแพ้แล้วคือหน้านะคะ ตาเนี่ยจะบวม ได้ยินไหมคะ ได้ยิน ก็คือเริ่มแบบมีอาการแพ้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้กิน ดาทำกับข้าวแต่เช้านะคะ วันนี้ ตอนนี้ที่เมืองต่างประมาณแปดโมงสิบสองนาทีนะคะ ปกติดาจะยังไม่เสร็จนะคะ ปกติดายังไม่เสร็จ แต่วันนี้ดาเสร็จเร็วก็เลยทำกับคงกับข้าวให้ลูก กิน เขาจะได้มีแรง
I have
แรงต้านทานใน ร่างกายนะคะ
I have to go school at seven fifty-five. Right? Or
Egg at eight
eighty-five.
no eight uh you have to be in the school eight thirty-five eight forty. The gate, you know, school gate, the door were open by outside. They were open at eight thirty. เขาจะเปิดที่โรงเรียนนะคะ จริงๆเราก็ไม่ควรจะไอ้นี่มากมาย เพราะว่าเด็กเราไม่อยากให้มีมีไอ้นี่ขึ้นขึ้น
So they changed it because you told me it was
No, by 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 eight fifty.
seven.
No late กันดะต้องขออภัยนะคะ พยายามจะไม่ไม่พูดเรื่องนี้สกูเพราะว่า health and safety ของเขานะคะ ไม่อยากให้ให้เหตุ เพราะว่าผู้ก่อการร้ายเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วเคยมีแล้วนะคะ ก่อการร้ายเหตุก่อการร้ายกับเด็กนะคะเอ่อในต่างชาติต่างประเทศในอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ย ของดาก็คือก็ต้องระวังนะคะ ต้องระวังเรื่องโรงเรียนน้องเอวาด้วย ถ้าเป็นคนไทยแบบนี้โอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นคนต่างชาติเราไม่รู้ไงนะคะ เราไม่รู้ พยายามจะไม่ไม่ทำคอนเทนต์กับกับน้องเอวาเท่าไหร่ นอกจากเกมอะไรอย่างเงี้ยทำได้อย่างนั้นนะแต่สำหรับโชว์โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ไม่ไม่ไม่ทำนะ ต้องเลี่ยงเลย ตอนนี้ที่ไทยก็มีกฎหมายนะคะ น่าไม่แน่ใจว่าจะใช้เมื่อไหร่นะคะ ห้ามทำคอนเทนต์กับเด็ก น่าจะเด็กเด็กเด็กเล็กๆเลยนะคะ นอกจากเด็กเขายินยอมโตขึ้นแล้วนะคะ เราสามารถทำได้ ไม่ rub your eyes สิลูก
I just did it softly.
Drink plenty water. Mommy put some more water for you. วันนี้ไม่มีอะไรมากแต่เรา ดาต้องการถ่ายคลิปแล้วก็ แปะลิงก์เข้าไปนะคะ เพื่อ เอ ไอ ผลักดัน เดี๋ยวคลิปต่อไปดาจะทำตอนที่อยู่ที่ร้านนะคะ ดาต้องการที่ ดาต้องการที่จะไปเข้าร้านเร็วนะคะ วันนี้ มีลูกค้า book เลื่อนมาเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะมี book book อีกคนหนึ่ง ช่วงบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ดาก็จะอาจจะเหนื่อยหน่อย ถ้าดา ถ้าดาไม่เหนื่อยมากนะคะ ดาจะทำต่อคลิป แล้วก็ถ้ามีเวลานะคะ ดาก็จะทำต่อหลังจากคนที่สองนะคะ ถ้าเขาจะมา เดี๋ยวเขาจะโทรมา confirm อีกเช้าหนึ่งนะคะ อีกตอนเช้า นวดคนอ้วนนะคะ คนที่สอง ตัวใหญ่มาก ตัวเอฟ ดานี่ต้องกินนะคะ ดาต้องกินข้าว ต้องกินข้าว แล้ว ถ้าไม่กินไม่มีแรงนะคะ ดาต้องกิน แต่ดาไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าดาติดข้าวสวยนะคะ ถ้ากินข้าวกินข้าวสวยหรือไม่ก็ ถ้าไม่ไม่มีอะไรเงี้ย ดาจะกินมาม่านะคะ กินมาม่าตอนเช้า อาหารหลักก็คือข้าวสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียววันนี้ผัดผักนะคะ ผัดผักใส่ไข่ ผัดผักกะหล่ำใส่ไข่ น้องเอวาก็ชอบด้วย Can you look for the your oh you do your lunch box เนี่ยเขาทำห่อข้าวนะคะ ห่อข้าวไป โอเค ห่อข้าวไป เขาก็จะห่อของไปกินที่โรงเรียนนะคะ ให้เขาจัดการเอง ดาก็จะล้างเตรียมตัวให้เขา แต่จริงๆแล้วเราต้องปลูกฝังให้เขาทำเองนะคะ แต่ถ้าทำกับข้าวอะไรที่ว่าต้อง ต้องลงมือทำอย่างเงี้ย อันนี้เขามันเป็นวอฟเฟิลนะคะ มันเป็นคล้ายๆขนมรังผึ้งที่เขาทำสำเร็จแล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว มันเป็นช็อกโกแลตด้วย ถ้าทำถ้าอุ่นปุ๊บมันก็เละนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องต้องทำอะไรมากมาย แค่แค่ แพ็คใส่กล่องของเขานะคะ ดาก็ล้างไว้ให้เขาแล้ว จริงๆเราต้องให้เขาล้างเอง เดี๋ยวให้ค่อยๆทำไปนะคะ ให้ค่อยๆหัดไป จากเล็กผสมน้อยนะคะ ค่อยๆหัดไป วันนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าไม่มีบุ๊กเย็นดาก็จะกลับภายในบ่ายสามนะคะ เลิกเสร็จแล้วแล้วก็บ่ายสามก็กลับ กลับมาก็พักผ่อนนะคะ แล้วก็ทำคลิปทำวิดีโอ เพราะว่าดาอยากจะแบ่งเวลาไว้ทำวิดีโอด้วยนะคะ เพื่อผลักดัน เอ ไอ ผลักดันโฆษณาของที่ร้านนะคะ เน้นทำเกมด้วยนะคะ โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ก็เน้นทำเกม แต่ว่าคลิปต่อไปดาจะ ดาจะพยายามนะคะ เดี๋ยวพยายามถ่ายให้ดู เว็บไซต์ของดานะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันรอบหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เว็บไซต์ ว่าดาวางลิงก์ยังไง นะคะ เดี๋ยวดาทำให้ดู แล้วก็ แต่เว็บไซต์เนี่ย จริงๆแล้วว่าถ้า ถ้าใครที่มีสามีหรืออะไรเงี้ยทำเองได้นะคะ แต่บางบางคนเขาไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวก็ไปดูรุ่นพี่มานะคะ เว็บไซต์นี้ ไปดูรุ่นพี่เอ่อรุ่นพี่คนอังกฤษนะคะ ที่เขาทำ mobile ตอนนั้น ทำไมถึงต้องเรียนรู้จาก จากของเขา เพราะว่า เราต้องการให้ ความหมายของเรา เราต้องการสื่อแบบนั้น ดาต้องการสื่อแบบนั้นนะคะ ก็เลยต้องไปดูคลิปของเขา เพราะว่าเขาทำอ่า mobile นะคะ เขาทำ mobile แล้วก็เขาทำงานเป็น session นะคะ session หนึ่งก็จะประมาณร้อยกว่าปอนด์ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ แล้วเขามีเครื่องมือครบนะคะ มีมีรถมีอะไรพร้อม การทำ mobile เขาทำ beauty treatment นะคะ beauty นวด reflex เอ่อนวดเรนน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาบอกว่าเขาเอ่อ ดาไม่เคยเจอเขานะคะ แต่ดา search หานะคะว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย การทำเว็บไซต์ เอ่อในเว็บไซต์ดามันไม่มีภาษาไทยนะคะ เพราะว่าแป้งแป้นแป้นพิมพ์ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ แป้นพิมพ์ของ คอมพิวเตอร์ของดาไม่มีภาษาไทยนะคะ มีแต่มีแต่ภาษาอังกฤษ แล้วการที่ ดาจบทางนี้มาก็ทำให้ดา ได้เรียนรู้มากขึ้น กับการไม่ว่าจะเป็นภาษานะคะ ที่ดาไปเรียนมานะคะ ที่ดาเรียนต่อปริญญาตรีนะคะ ดาจบอนุปริญญาโทนะคะ ดาไม่ได้ทำพจนานุกรม ดาถึงจบแค่อนุอนุปอนุปริญญาโทนะคะ ไม่ได้ เข้าถึง เอ่อปริญญาโทนะคะไม่ถึงขั้นปริญญาโทแต่อนุปริญญาโท เพียงแค่ขาดอย่างเดียวนะคะขาดอย่างเดียวก็คือพจนานุกรม แต่ดาไม่มี tutor นะคะตอนนั้นดาก็เลยแค่นี้นะคะจบแค่นี้ก็คือ ได้ผ่านเทคนิคหลายอย่างนะคะดาเรียนเกี่ยวกับ computer network นะคะ computer network เป็นเกี่ยวกับ network ก็เป็นพวกอินเทอร์เน็ตนะคะพวกอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะคะ พวกอินเทอร์เน็ตเข้าไป deep เข้าไปลึกขนาดเเขียนโปรแกรมอะไรได้นะคะแต่ว่าดาไม่ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ต้องขออภัย
Packed it.
Donate good girl ไหน you you want me to see
Mm.
have you put เอ่อไอ้นี่ไปไหม
Hmm?
Have you put เอ่อไอ้นั่นเดี๋ยวต้องเช็คนิดนึง
I put yogurt
Yeah
and
ขอเช็คนิดนึงนะลูก Let me check สวัสดีค่ะ everybody
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง Good well done.
Yogurt, and inside of it, it has
I need to check her lunch box.
waffle,
Good girl. You got
and then there has waffle, the last one.
two. Okay okay You know medicine. You know where the medicine is?
Mm, yeah.
Can you bring it?
Well, which one?
Uh
Purple? Orange?
purple and orange. เดี๋ยวอันนี้ให้วางไว้ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เดี๋ยวลืมกล่องข้าว เดี๋ยวดาจะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือดาเรียนเกี่ยวกับเอ่อ ช่วงปีแรกดาเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มันเป็นคอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์เอ่อวิทยาศาสตร์นะเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์นะคะ เป็นเขาเรียกว่า computer science นะคะดาเรียนจบมา แล้วก็ การที่เราเรียนน่ะนี่น่าจะหมดแล้ว การที่เราเรียนทางนี้อะค่ะ ทางคอมพิวเตอร์ เขาจะสอนทั้งๆที่เขาสอนที่การเขียนโปรแกรม การเอ่อ การเขียนโปรแกรม C Sharp ทำโค้ดเอ่อ coding Python นะคะ แล้วก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เว็บไซต์นะคะ สอนทำเว็บไซต์ เว็บไซต์เนี่ย ดาเรียนรู้ตั้งแต่ college นะคะ college เขาสอนตั้งแต่เว็บไซต์นะคะ ไปเรียนไปเรียนได้นะคะ เริ่มเรียนสอนเว็บไซต์ปีสาม นะคะ ปีสาม level three คอมพิวเตอร์นะคะ level three โอเค เอาเอาที่กินมาด้วยสิลูก เดี๋ยวมีป้อนยาให้
Huh? What spoon?
แต่สลิงอะสลิงก็ได้ spoon ก็ได้นะ จริงๆแล้วอะให้กินยาแก้แพ้นะคะ ยาแบบนี้ คือซื้อยามาไว้นะคะ ถ้าเวลาเขาแพ้เงี้ย เราจะดาจะให้เขากิน กินยาแก้แพ้แต่ดาขอเขียนไอ้นี่แป๊บนึง เขียน ขีดขอบตาแป๊บนึง
What, mommy?
แต่ไม่มีขอเขียนขีดตัวตาแป๊บนึง
Hot eyeliner.
มันเชิงแข็งๆอันนี้ แต่ก็โอเคอยู่นะ มันยังใหม่อยู่
Mm.
โอเค ไม่เลอะนะคะ ไม่เลอะเท่าตัวนั้น ถือว่าโอเค เวเมลีนนะคะ ลิเมลีน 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 นะคะ ตัวนี้
Bubbling, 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 bubbling.
เขียนขอบตาดีมาก เดี๋ยวดาใช้ไอ้นี่เขียน ดินสอเขียนคิ้วจะหมดแล้ว เหลือเท่านี้ จากแท่งเท่านี้ แต่งหน้าทุกวันนะคะ กี่โมงแล้วอะเดี๋ยวปิดข่าวดีกว่า ยี่สิบห้านาที เออ ยัง ยังไม่ได้ไอ้นี่ให้น้องเอวาเลยอะเอวา จริงๆแล้วอะต้องให้ป๊อปปี้เดซี่ไปไอ้นี่นะลูกไปวีนะลูก เดี๋ยวขอแป๊บนึง
Wee wee.
ต้องเปิด เปิดประตูก่อนนะ เดี๋ยวขอเขียนคิ้ว เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมการศึกษาในตอน เอ่อ ในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปนี้จะเร่งนิดนึง คือได้จบ เอ่อ อนุปริญญาโทนะคะ อนุปริญญาโท ต่ำกว่าปริญญาโทนะคะ แต่สูงกว่าปริญญาตรี มีอีกอย่างหนึ่งที่ดาอยากเรียนก็คือเรียนเป็นครูนะคะ เรียนเป็นครู ไม่ว่าจะสอนนวดหรือสอนเกี่ยวกับเทคนิคนะคะ แต่ดาอยากทำงานอิสระมากกว่า ไม่แน่ดาจะเรียนต่อเป็นครูนะคะ แล้วก็ถ้าทำงานตรงนี้ไม่ได้แล้วดาอยากไปทำงาน เอ่อ สอนเด็กนะคะ สอนเด็ก ถ้าเป็นไปได้นะคะ เรียนเรียนต้องเรียนต่ออีกน่าจะปีหนึ่งนะคะ เรียนจบเอ่อเรียนเรียนครูนะคะ เรียนสำหรับการสอนโดยเฉพาะ แล้วก็แล้วก็ฝึกงาน แล้วก็เน้นทำงานให้โรงเรียนนะคะ ให้กับโรงเรียน คือที่ดาเรียนต่อเพิ่ม เพราะว่าดาอยากเป็นครูสอนนะคะ จุดหมายอ่ะไม่ได้ไม่อยากไม่ได้อยากที่จะเป็นทำงานให้บริษัทหรืออะไร ดาอยากเป็นครูสอน แต่เทคนิคที่ดาเรียนมานะมันสูงนะคะ การหางานมันก็เลยยาก การหาหางานยาก นอกจากเราจะทำธุรกิจของตัวเราเอง เขียนโปรแกรมโปรแกรมเขียนเกมอะไรเงี้ย การทำเกมด้วยดาเรียนเกมมาด้วย เดี๋ยวเราค่อยคุยกันคลิปคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ กับการศึกษา ต้องใช้ศัพท์ศัพท์เยอะ เพราะว่าคนบางคนอังกฤษบางคนเขาไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนเยอะนะคะ ก็อาจจะจบแค่ college อะไรอย่างเงี้ย คนที่นี่นะคะ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ กับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย กับระบบนะคะ บางคนก็ไม่ชอบ แต่เราติดขนตาทาลิปนิดนึง แล้วก็น่าจะเสร็จแล้ว Sweetie, can you help mommy move this to the kitchen ได้ไหมลูก เดี๋ยวมัมมี่ไปล้างสงสัยตอนแรกมัมมี่ก็ว่าจะ ตอนแรกว่าจะกลับเข้าร้านไปร้านไปทำคลิปก่อนนะคะ แต่ว่าดูแล้วเวลาไม่พอ เอาไปไว้ใน kitchen ให้มัมมี่หน่อยพวกเนี้ย pack your stuff ด้วย please คืออยากแต่งหน้าให้เรียบร้อยจริงๆแล้วว่าอยากไม่อยากกลับเข้ามาบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะไปทำคลิปต่อแล้วก็นั่งรอลูกค้า เพราะว่าต้องตัดต่อต้องทำอะไรอีกนะคะ ต้องตัดต่อ
Wait, Mommy, can you find my book?
What book?
Because, because, because Uncle Max I said I have.
เออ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  Like you are you reading? Are you reading?
Mm.
ฮะ I not hear you reading.
I have to read
When
seven times.
when you have to read today?
Yeah.
Why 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 he not sign for you then?
Who?
Is he sign for you? Yeah.
Yeah. Well, that's six times. I have to read seven times.
So you want one more time?
Yeah. If, if I don't, I have to miss my break.
When is it? So when you have to read then? Now. Can you do it now then? Please. And then I put today days, yeah? Half past แล้วนะลูก ต้องขออภัยนะคะ
No.
วันนี้สิบห้าโหตั้งนานไม่บอกมะหมี่สรุปดาก็ต้องกลับมาบ้านนะคะ จะเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนอาจจะได้ยินเขาอ่านหนังสือนะคะ
She wanted to use but couldn't.
ดาไม่อยากกลับเข้ามาบ้านนะคะวันนี้เพราะว่าต้องไปเปิดร้านเอาไว้ เปิดร้านแล้วอยากคืออยากทำคลิปอยู่ที่ร้านนะคะ ไม่อยากเข้าบ้านเพราะว่า คือก็ต้องรีบไปอยู่ดีก็อยากทำคลิปอยู่ที่ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบเก็บละเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว วันนี้จะเรียบร้อยนิดนึงใส่อันนี้เสื้อที่ดาสั่งมาใหม่นะคะของเชน สั่งดูดีใส่ดูดีเลยนะคะน่ารัก แล้วก็ใส่กับ กางเกงแบบ กางเกงยืดธรรมดานะคะกางเกง ไอ้นี่ธรรมดา เดี๋ยวขอเก็บของ ว่าเราจะเอาคอมน้องเอวาไปด้วย นะคะ เสร็จหรือยังลูกเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วก็โอเค นะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็โอเคลูก you ต้องทำ your your hair ด้วยลูกเอ่อ the time nearly done ตอนนี้ to do your hair ด้วยนะลูกมา sit down with mommy คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้เราคุยกันแล้วก็เดี๋ยวดาจะแปะลิงก์เพื่อดัน เอ ไอ นะคะ เอ ไอ ดัน sit down แล้วเดี๋ยวกินยาไป มีลูกนะคะจะยุ่งนิดนึง มะมี่ไม่อยากให้มันสูงมากเพราะว่ามันจะเจ็บ เจ็บศีรษะ พยายามจะไม่นี่มาก
I think you're gonna make it look bad.
แบดยังไงอะ
Don't push my face, please.
โอเคไม่ไม่เป็นไรหรอก วันนี้สายก็ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ ไม่รีบร้อน sorry เมื่อวานก็ไปก่อนเวลาอยู่นะ วันนี้ก็จะช้านิดนึง จะเจ็บนิดนึงเพราะว่ามันมีไม่ได้หวีให้ ว่าอยู่จะเจ็บ โอ้ย มีลูกสาวอยากไว้ผมยาว เวลามัดผมไปโรงเรียนเจ็บนะคะ เจ็บนะคะเจ็บตัวนะคะ เดี๋ยวมากินยากัน โอ้โห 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 โอเค มากินยาก่อน
I need to go now.
เอาเอา water มาด้วย ดื่ม มัมมี่บอกว่าให้กินข้าวเสร็จก็น่าจะยกไปให้มัมมี่หน่อย
Oh, God.
ไม่ได้แล้ว กินยาเข้ามา ให้เขากินยาแก้แพ้นะคะ
Guys, that flavor is a bit like strong.
Strong มันมันค่อนค่อนข้างมันเป็นยาแก้แพ้นะคะเนี่ย ไปเรียบร้อย ไปเก็บอันนี้ไปให้มัมมี่หน่อย แล้วก็เราจะต้องไปละใส่แจ็คคงจะเก็บไปละ สามสิบเจ็ดแล้วนะ ลูก
How it's not too strong for me is because, you know, I get used to it.
อืม ดาไปแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่เอ่อคลิปหน้านะคะ ดาพยายามจะ ไปที่ร้านไปส่งลูกแล้วก็ไปที่ร้านต่อ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ